สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตอมอรีแอคนะครับผมวันนี้เราจะมาดูเพลงใหม่ของก้อยนัตตี้ดรีมกันจ้า <laughs> ตอมอรีแอค ตอนแรกนะครับผมไม่คิดว่า 3 คนนี้เขาจะมีเพลงนะครับผมแต่ในเมื่อเขาออกเพลงออกมาแล้ว เราก็ต้องมาดูเขาซะหน่อยนะครับผมว่าเพลงเนี่ยจะดีขนาดไหนแล้ว produce โดย URBOYTJ ด้วยนะครับผมและเพลงนี้ก็ร้องกับ URBOYTJ ด้วยเช่นกันนะครับผมกับเพลง Playing with Me นะครับผมกับเล่นกันไหมนะจ๊ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยจ้า <laughs> ตอมอรีแอค อุ้ย Free Fire
You better. Yeah. Look at me ถ้าเธออยากจะมีแฟน
อุ้ย
ยอดบอดเดี๋ยวคนอื่นจะเอาไปแทน Boy boy ถ้าเธอคิดจะควงแขนก็เข้ามาเข้ามาลองเธอจะพร้อมจะเล่นกับไฟ
เพลงดี
ตัวเธอเองก็ไม่ใช่ว่าจะน้อยๆคนทั้งร้อยพูดว่าจะอะไร
อุ้ย อุ้ยชอบ
Boy boy ลองมาวัดกันดูไหม Come and play love game You better มาเล่นกับฉันนะมาเล่นกับฉันนะมีคนแบบมาเป็นร้อยใครจะเลือกเป็นคนสุดท้ายมาเล่นด้วยกันนะ
อุ้ย อุ้ยชอบ
Free Fire กับฉันนะขึ้นรถมาเลย babe ฉันจะพาเธอ take a ride ถ้าเธอชนะได้ฉันเป็นแฟน
เอาแล้วมีท่าเต้นแล้วหนึ่ง
ฉันเป็นแฟนเธอนะ Do you wanna play it? Do you wanna play with me?
อุ้ยมันดูเป็นซัมเมอร์ดีเนาะ
ถ้าเธอชักช้าจะโดนฉันเล่นมัวแต่เกรงก็ไม่ได้จีบนะ If you wanna be my, if you wanna be my love ชนะหรือแพ้ฉันก็ win. Booyah, yeah, yeah. ชนะหรือแพ้ฉันก็ win.
อุ้ยเพลงดี
Booyah, yeah.
Yeah, it's your boy. คลิกคลักแล้วแบบว่าโป้ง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 
โอ้ my god
มาวินก็เห็นก็ต้อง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  yeah เล่นกับเธอตำหัวทะลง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 ยังไงฉันก็ชนะแบบไม่ได้โกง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 ไม่ได้เกรงก็แค่มาเล่นก็เอาชนะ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 ไม่เซ็งแต่เป็นเธอเองก็โอเคละนะนะนะ
ว้า วก้อย
Take me with you on your ride every day and every night. I be with you to the end of my
อุ้ยชอบ
lifeline.
ถ้าเธอชนะได้ฉันเป็นแฟนแต่เธอแพ้ฉันเป็นแฟนเธอ
ดีมาก เฮ้ย เกิร์ลกรุ๊ปได้เลยนะเนี่ยสามคนเนี้ย
Do you wanna play with me? ถ้าเธอชักช้าจะโดนฉันเล่นมัวแต่เกรงก็ไม่ได้จีบนะ If you wanna be my, if you wanna be my love ชนะหรือแพ้ฉันก็ win
โอ้ยน่ารัก
Yeah, ชนะหรือแพ้ฉันก็ win
บูยะ เฮ้ เฮ้
ชนะหรือแพ้ฉันก็ win ถ้าเธอชนะได้ฉันเป็นแฟน แต่เธอแพ้ฉันเป็นแฟนเธอนะ Do you wanna play it? Do you wanna play with me? ถ้าเธอชนะจะด้วยฉันเล่นมัวแต่เกรงก็
อุ้ยดีมากเลยอ่ะ
If you wanna be mine,
อุ้ย
be my love.
มันไม่เหมือนเป็นเพลงแรกเลยเนาะ
ชนะหรือแพ้ฉันก็ win. Yeah, ชนะหรือแพ้ฉันก็ win. Do you wanna play it? Do you wanna play with me?
ชนะหรือแพ้ฉันก็ win
If you wanna be
อุ้ยเกิร์ลกรุ๊ปชัดๆ
ชนะหรือแพ้ฉันก็ win.
อุ้ยชอบ
ชนะหรือแพ้ฉันก็ win.
<laughs> ตอมอรีแอค ทุกคนเพลงดีมากเลยอ่ะ ทุกคนเพลงดีมาก ชอบมากนะครับผมรู้สึกว่าเพลงดีมากๆเลยนะครับผมไม่ผิดหวังเลยเนาะที่ได้ URBOYTJ มา featuring ด้วยนะครับผมและก็ GoyNattyDream คือสวยมากๆตอมอรู้สึกว่าเฮ้ยนี่คือ girl group แล้วอะมันยกมาตรฐานขึ้นอีกหลายอย่างกับคำว่ายูทูบเบอร์อะมันเกินคำว่ายูทูบเบอร์ไปแล้วมันคือ girl group หรือว่าศิลปินไปแล้วนะครับผมแล้วก็การเต้นเต้นลงจังหวะเต้นทำดี production ก็คือเลิศคือมันดีทุกอย่างเลยเว้ยแล้วเพลงมาติดหูมากๆนะครับผมชนะหรือแพ้ฉันก็ win นะครับผมมันก็เลยรู้สึกว่ามันดีไปหมดทุกอย่างจริงๆนะครับผมบอกเลยว่าใครที่ชอบเพลงนี้เนี่ยคุณหูดีมากๆนะจ๊ะ เป็นไงกันบ้างทุกคนครับผมชอบ React ของตอมอกันไหมครับผมหวังว่าจะชอบกันนะครับผมสุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับผมที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเนาะแล้วทุกคนมีความคิดยังไงกับเพลงนี้บ้างคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมวันนี้ตอมอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับผมอันยอง
Yeah, if you wanna be mine, if you wanna be my love. Yeah, ชนะหรือแพ้ฉันก็ win.